ตีกอล์ฟที่ไหนคะ
มาตีที่ Toscana ครับ อากาศก็หน้าหนาวครับ แต่ก็ ยังหนาวไม่สุดเท่าไหร่ เพราะว่าปีที่แล้วเย็นกว่านี้ แต่ก็โอเค feel ดีครับ ดีใจมากครับวันนี้มาตีที่ Toscana เหมือนเขาแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลดีต้นไม้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยมากครับ
เรา drop ถุงกันตรงนี้นะ ไง
ต้นไม้สีเขียวปีเลยนะเพราะว่า ได้แว่นใหม่นะมันจะมอง อะไรที่เป็นสีเขียวเขียวกว่าเดิมนะ
Wow. ว่าที่นี่มี shop น่าซื้อของเยอะมาก เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
กำลังดูห้องพักผม ครั้งก่อนผมมาพักตรงห้องนี้นะฮะผมนั่งเล่นกีตาร์อัดเพลงคนเดียวตรงนี้นะครับ แล้วก็มองออกไปว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมอยากจะมาตีกอล์ฟที่นี่มาก เพราะว่า landscape ที่นี่สวยมาก บรรยากาศสวยแล้วก็วิวทิวทัศน์คือสวยมาก แล้วก็วางแผนว่าตีจากตรงนี้ใช่ไหมตรง tee off ตรงนี้
Off จุด tee off ค่ะ
แล้ว
tee off ไปถึงตรงนี้เลย
ก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลย
โอเค
เดี๋ยววางแผนกัน
เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าจริงๆเราจะได้ตามที่วางแผนไหม
โอเค น้องอ้ำ
น้องอ้ำ
เป็นแคดดี้มากี่ปีแล้ว
4 เดือนค่ะ
4 เดือนชอบ
เป็นแคดดี้มา4 เดือน
พี่ฉาเราเลยเพราะว่าได้เห็นสนามสวยๆอย่างนี้ทุกวัน จำลองมาเหมือนแบบต่างประเทศเลยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปกันต่อ
สวย ก็ถือว่าลูกตรงแต่ยังไม่แรงเพราะว่า โดนหลังลูก <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ สวยครับ
อันนี้คิดว่าตีไปประมาณสักกี่ร้อยหล่ะ
200
200โอเค
Good job.
สวย ตอนนี้ผ่านไปแล้ว3หลุม เป็นไงคะ
ร้อนสู้แดดมาก
<laughs>
สู้
สวย
เมื่อกี้ตีโดนดีมากนะน่าจะเป็นช็อตแรกที่ดีสุดของวันนี้ ในหลุมที่3มาดูซิว่าลูกผมอยู่ตรงไหน
ไปดูกัน
ตามมาครับ
ลูกอยู่ไหนคะ
ลูกอยู่นั่นครับ
ลูกคุณอยู่ตรงนู้นค่ะ
ตกทราย
ไปค่ะเดินค่ะ
ชอบทะเลทรายนะฮะผมตีทรายเก่งมากเพราะลงทรายบ่อยลงทรายบ่อย ทะเลทรายร้อนละอุ
นี่ลูกของคุณดิวี่
จากนี้ก็ประมาณ60หลาไหม
อ่ะ
54ครับ
เอ้ย เฮ้ย นี่ลูกคุณดิว ระยะนะคะ โหแม่นมากบอกเลย อันนี้ได้อะไรคะ เย้ มาแล้วมาแล้ว เย้
เป็นอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงคะ ระยะเผาขน
ชึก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 
<laughs> กิฟแล้วกิฟแล้วให้แล้วให้แล้ว ให้ตั้งแต่ขึ้นสายแล้วโอเค
โอเคครับ
สวย
หน้าเลยธง
ชาใช้ไม้อะไรคะ
ใช้เวทครับ
ใช้เวทปะ สวย เมื่อกี้ตีเป็นไงคะ
เมื่อกี้ตีตรงมากครับพอใจ ลูกแบบสวยเลยแต่ว่าเอียงไปนิดนึงนะครับลูกอยู่ตรงนู้นไง
สนามที่นี่เป็นไงบ้าง
สวยมากครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยใช่ไหม
โอ้โห แต่ผมว่าไม่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ผมว่าเหมือนนิวซีแลนด์
เหมือน
Yeah.
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์สวยจริงๆครับบรรยากาศดี landscape สวย ใครมาที่นี่ก็ต้องเก็บบรรยากาศเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ตีมาจากตรงนู้นนะ
มาดู skill การ putt ของเขากันนะคะ
สวยมากดูดิ feel good มาก แต่ได้แค่นี้ก็พอใจละเราเน้นอิ่มเอมไปกับบรรยากาศแล้วก็สถานที่สวยๆกับผู้คนที่น่ารัก น้องแคดดี้น่ารักมากคอยถ่ายให้ตลอดเลย รวมถึง หนูกวางด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ไปกันต่อ
ไม่เป็นไร
ナイス。
สวย สวย
มาดูคนสวยดีนะครับหลุมที่7สวย
ต้องเป็นท่อเลยต้องเป็นท่อเลยไปกันต่อ
ไม่เป็นไร
ナイス。
สวย
โออินวันหรือเปล่าครับ
สวย
สวย
สวย สวยมาก
สวย
สวย เป็นไงคะ ได้ตามที่วางแผนไว้ไหม
ไม่ได้ครับ
สนามนี้ตียากเนาะ
ตียากมากครับ
สนามภูเขาแบบจังหวะการยืนแบบแฟร์เวย์นี่คือแบบ
ใช่
เอียง slope ลงมาข้างล่าง
โคตรยากเลยแต่ว่ามันสวยเน้นบรรยากาศ
อยู่ตรงไหนคะลูกอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงทรายนะครับ
ตามที่วางแผนนอนตรงไหนนะคะ นอนตรงไหนนะ
นอนตรงนั้นฮะ
นอนตรงนี้
นอนดูอ่ะเอ้ยสนามสวยจังเลยเนี่ยลูกอยู่ตรงนี้
นี่นะคะลูก จากที่แบบว่าวางแผนไว้นะคะ เราจะตีมาที่ตรงนี้ นี่ เราจะตีมาตรงนี้ แต่ปรากฏว่าเราตีมาตรงนี้แทน น่าจะคิดถึงทรายที่บางแสนหรือพัทยาอะไรประมาณนี้ สวย ขึ้นไปแล้วนะคะ ไปกันต่อ
รอบที่แล้วดิวอัดกีตาร์ตรงนี้แหละ ตรงนี้ข้างบนเนี่ย I will never run love ตรงนี้เลยแต่ไม่เคยคิดเลยว่ามาตีกอล์ฟแล้ววันนี้บรรยากาศสวยมากครับเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยดูดิ ที่นี่คือทอสคาน่านะครับ อันนี้หลุมที่9เนาะ
ใช่ค่ะ ไปกันต่อ สวยมาก
เบคอน
หลุมนี้เป็นหลุมแบบ signature เลยเนาะวางแผนยังไงหลุมนี้
ตีไปตรงตึกนั้นนะให้มัน fade เข้ามา
ตึกไหน
ตีไปชนตึกแล้วก็
fade เข้า
ให้มันเล่นกันมา
สวย
ดูคนสวยที โหสวย
สวยมาก สวย tee off มานะคะอยู่ตรงนี้ สวยมาก มาดูนะคะว่าจะพัดลงไหมเฮ้ย สวยมาก
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะก็คือหนูกวางที่แบบพามาตีวันนี้ขอบคุณคุณพ่อที่แบบว่าจองให้ด้วยรวมถึงบรรยากาศดีๆแล้วก็สถานที่สวยๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณทอสคาน่ามากๆเลยเป็นสนามที่แบบชอบที่สุดใน ในชีวิตแล้วเพราะว่าเคยเห็นตอน เมื่อก่อนตอนพักตรงเนี้ยแล้วก็เห็น บรรยากาศของสนามกอล์ฟตรงเนี้ยรู้สึกว่า สักครั้งหนึ่งอ่ะอยากมาตีที่นี่มากแล้ววันนี้ก็ได้มาตีละ ก็มีช็อตที่ประทับใจอยู่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายขอบคุณกวางจริง เป็น creator ให้ด้วยถ่ายหลังกล้องให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับที่ดูอยู่ติดตามดิวไหมครับด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น IG TikTok หรือว่า Facebook นะครับแต่ที่สำคัญคือฝากติดตามช่องรายการดิวไหมครับนะเพราะว่าช่วงนี้ผมทำรายการช่องกอล์ฟด้วยแล้วก็มาดูสถานที่สวยๆทอสคาน่านะครับได้เจอกันแน่นอนสำหรับจะไปสนามกอล์ฟต่างๆได้ไปที่สวยๆให้ทุกคนได้ดูแน่ โอเคครับผม